ช่วงนี้ฟอร์มดุดันซะเหลือเกินสำหรับเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนานะครับล่าสุดชาบี้นันเดสชอบใจบาร์ซ่าฟอร์มดุมากๆนะครับเราให้รักษาความกระหายแบบนี้เอาไว้ไปเรื่อยๆเลย ชาบี้นันเดสครับกุนซือของบาร์ซ่ายอมรับว่าแฮปปี้นะกับผลงานของลูกทีมหลังจากเปิดบ้านถล่มรอยัลอันเวิร์ป 5-0 นะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ บาร์ซ่าต่อยอดฟอร์มที่ดุดันที่ถล่มเรอัลเบติส 5-0 ในเกมลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาหลังล่าสุดเอาชนะอันเวิร์ปนะครับทีมจากเบลเยียมด้วยสกอร์เดียวกัน เจ้าฟิลิกเหมาคนเดียว2ประตูที่เหลือมาจากโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้จอปาตันทำเข้าประตูตัวเองแล้วก็กาบี้ปิดท้ายนะครับ ผลการแข่งขันล่าสุดทำให้ตอนนี้บาร์ซ่าเก็บชัยชนะ5นัดติดต่อกันแล้วรวมทุกรายการด้วยนะครับโอ้โหฟอร์มนี่คือสัตว์เด่ามากๆนะครับ หลังจบเกมครับชาบี้นันเดสก็ให้สัมภาษณ์บอกเลยบอกว่า ผมมีความสุขมากๆกับผลการแข่งขันแต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับระดับการเล่นเกมกับเบติสแล้วก็เกมนี้ดีที่สุดนับตั้งแต่ผมเริ่มเป็นเฮดโค้ชบาร์ซ่าเลยทีเดียวล่ะ เราต้องรักษาความปรารถนาระดับการเล่นสมาธิและความกระหายเอาไว้ต่อไป และเผื่อวันข้างหน้าทุกอย่างมันจะเข้าทางเราอันนี้คือสิ่งที่ชาบี้เอร์นันเดสครับกุนซือของบาร์ซ่าได้สัมภาษณ์หลังโอ้โหชื่นมื่นมากๆนะครับ ฟอร์มสุดสะเดาของบาร์ซ่าตอนนี้ครับทุกอย่างกลายเป็นความมั่นใจของกุนซือแล้วก็ทีมงานนะครับ ต้องมาตามว่าจะรักษาฟอร์มแบบนี้ไปต่อไปเรื่อยๆได้ไกลขนาดไหนสำหรับเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาครับตอนนี้ครบครันนะครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผมจวด